What is that? What is that supposed to do?
ขนมอะไรทำไมต้องแย่งกัน ยา
Should have bought like ten of these, honestly.
มันอร่อยเหรอ ยากัดมือซะเนาะ
Yeah, I love this one. I remember they had it like two, like three, four years before lockdown, and then they didn't sell it anymore, and I was really sad.
อืม เดี๋ยวนี้ตัวไหนตัวนั้นน่ะเห
Oh no.
รอ
Yeah, I haven't had this one in ages.
อ๋อเหรอ
It's the one in the circular tube, and then it's filled with like green.
เมลอนเหรอตัวนั้น
No, it's like pandan or something.
แพนแดน made in where
Philippines.
ฟิลิปปินส์ขนมฟิลิปปินส์เหรอ วันนี้ไปซื้ออันอาหารไทยมาพี่น้องไปถ่ายวิดีโอค่อยเมื่อย
Matthew, can you open it?
ไปเปิดให้ก้านะลูก เอาแค่เอากัดได้ลูก เอาแค่เอา hand เลย
This is so annoying.
เอาแค่แห้วเลยลูกมาที่ไปเปิดเลย you have stronger ไป เลย
Roll it.
นั่นแหละไปโล ไปเลยไปเปิด
Well done.
<laughs> ไม่ทำอะไร
I'm gonna half these in.
ว่าอย่าเพิ่งพรุ่งนี้ ค่อยกินก็ได้
There's still plastic on it, Jessica.
What?
You like.
พรุ่งนี้ค่อยกินก็ได้ มันกินไปหลายอันแล้วไหม
I'm saving them. Matthew's gonna eat them all.
ต้องปิด ฝาไว้เหรอ
Why would I ever, why would I ever do that?
แล้วทำไมไม่เอาคนละ ห่อ
The worst boyfriend I've ever had.
ทุกอย่างต้อง half ใช่ไหม
Look, Jessica, look how much you scratched me.
No, it's socks.
พากันแย่งขนมกันกินป้านไม่เคยกินนะสูไม่เคยกินเหรอกะนะ
No, but it's just they're so yummy.
<laughs> อร่อยเกิน ไปกับเจสสิก้าไม่เที่ยวบ่อยากไปเผาเหมือนพอกันไปได้ปลาแดกมาพี่น้องแปดแปดอันแปดแปดเกิดมาแปดขวด ไปได้ไม่แปดขวด ขวดละสามปอนด์สามปอนด์หาสิบหรือสามปอนด์ยี่สิบห้าขวดละเจ็ดบาทสามปอนด์สามสิบห้าพี่น้องบ้านเฮาขวดละสามขวดร้อยอันนี้ขวดละร้อยห้าสิบมันบ่มันแพง มันแพงนะมันค่าขนส่งใช่ไหมกะได้ขนมมาเยอะไหมลูก
Uh, yeah. It'll last Matthew a day if I'm gonna eat it.
แม่ทิวกินวันนี้หมดเดียววันเดียวหมด
Yeah.
ตอนนี้เจสสิก้ากำลังแบ่งพูดอยู่เขาก็ยังเมื่อยอยู่พี่น้องตัวโควิดอะล่ะบ่พ่อน้องเจสสิก้าแล้วก็ตรวจแล้วบ่บ่เจอเชื้อล่ะแต่หังยังเมื่อยอยู่
Oh, so good. I've not had this in ages.
ไม่ลองอ่ะ ไม่ลองดู cup of tea หรอกจ้ะไม่ลองดู green tea ล่ะ ถ้ามันเป็นยังไงเขาให้ชงยังไง อ่าน
Yeah, no, I'm going to.
อ่านหรือยัง
I'm still splitting off now.
ไปซื้อบักพริกมานำพี่น้องโลละสิบสองปอนด์สิบสองปอนด์อันนี้ก็สิโลหนึ่งพอจักขนมอะไรมะเขือพุ่งไทยแลนด์ถุงละสิบบาท ถุงละกี่บาท
Ninety-five p.
Ninety-five p ถุงละสี่สิบบาท
How much is that?
Forty บาท In Thailand is maybe ten ten บาท or twenty บาท twenty บาท is fifty p
Yeah.
Maybe สิบบาทมั้ง
Oh, they're spicy. I thought they were long. Oh, the spicy ones. I didn't realize that.
เดี๋ยวก็แบ่งขนมกันเขาก็ต้มผักพี่น้อง ช่วงนี้ก็อากาศก็แปรปรวนปวนแปรบ่มีแดดเบิดมือมื้อนี้จะเพิ่งกินขนมนะลูกกินข้าวก่อน
Yeah.
มาทำกับข้าวก่อนมา กิน fish แล้วนะ fish นะวันนี้นะ กิน fish หน่อยจะได้ฉลาด
Yeah, just like
ไม่กิน fish จะไม่ฉลาดนะทำคะแนนไม่ได้นะ เขา test หรือยังอากาศ test หรือยัง
What?
Test หรือยังเดียว test หรือยัง
What? What?
Test you before you say have to test something.
Maybe my exams?
อืมแสบเออ
End of May.
เหรอ สอบได้ปะเนาะเป็นถ้าสอบได้ปะล่ะลูก
Yeah.
สอบให้ได้นะ สอบไม่ได้อายคนตายเลยนะ
Okay.
เข้าตั้ง grammar school สอบไม่ได้ ใส่ถุงไว้เหมือนเดิมเหรอ
Yeah, because I'm not eating it all now. I haven't had some.
Yes, ignorant.
อะไรจุติ
Should I make
หึอะไรทำมานั่งกินบอก
No.
จะไปเอาเอา fish มาใส่ลูก เอา fish มาเข้า oven แล้ว
I don't want to.
อยู่ในตู้เย็น
I don't want to.
เอา fish นั่นแหละ กิน fish จะได้เอ็กแต่ไปเลือกเอาถ้างั้นก็เอาเบอร์เกอร์ มีอะไรไปดูซิไปเลือกดูซิจะกินอะไร เอา fish นั่นแหละหรือจะเอา meatball
Ooh.
อะไรอ่ะ
Why is it such a big packet? That's massive.
อะไร
Um, matcha milk. Like green milk.
จะไปไหนล่ะ
For my burger.
จะไปแอบไปเหรอ ให้แม่กินด้วยสิ
Yeah?
เผื่อมันอร่อย
I'll make some later when there's some yum. Just got some uh,
เหรอ
just mix it and just mayonnaise.
ต้องใส่ นะอันนี้ด้วย อ๋อชาเขียว Matcha milk อ๋อเหรอ
Oh, we can get straws for it. We can get straws so I can suck them in.
เอาช้อนตักเอา
I know, but it's not yummy. It's not as yummy. You need to get a straw.
แล้วจะ ซื้อมา
It just it, it halves the fun of it.
แล้วจะซื้อมาจากไหน store ไม่มี
I don't know.
มันไม่มีขายนะที่เราเห็นก็ไม่มีขาย ซื้อมาจาก Thailand order from Thailand eBay
Yeah.
ไม่ต้องซื้อหรอกลูกเอ้ย
I need them, like, actually it makes it like ten times better.
ทำเอาเองเท่านั้น
Make my own straw. Why would I do that?
เอาก็ทำก็ทำเอา เอาอันนี้นี่นี่นี่
What?
เอานี่ไปพัน พันให้มันเป็นแบบนี้แล้วก็อยู่
What would I glue it with?
เอาก็เอา glue เอาอ่า hot hot
Where should I put this? Is there a space?
โอ้ยไอ้จ้าระวังจะตก
What?
เนี่ยขวดหนึ่ง
I'll make some later, but I've already got some snacks.
ไปไปเอาปลามาใส่ตู้ไว้ เอาปลามาใส่ เอา fish มาใส่ oven กิน fish นั่นแหละง่ายดี
Not working.
โอ้ยกินไปโลด กินเสร็จก็ขี้ออก ใช่ไหมทิวตี้ กินเสร็จก็ขี้ออก แล้วเลือกกินหลายนะสูเห็นไหมเนี่ย daddy ที่กินแต่ผักเนี่ย เอาไหมกินเหมือน daddy นี่
I want to order.
กินเหมือน daddy เอาไหมเนี่ย
Huh?
กินเหมือน daddy เอาไหมเนี่ ย
No thanks, I don't want them.
มีแต่ผักกับผัก ก็ดีนะเนี่ย daddy strong เห็นไหมเนี่ย
Yeah.
บรรยากาศมื้อนี้ก็ครึ้มๆพี่น้อง เมฆหลาย เดี๋ยวแดดเดี๋ยวครึ้มเนาะมื้อนี้ ตอนนี้เขากำลังขับเครื่องบินอยู่พี่น้อง ซ้อมขับเครื่องบินอยู่ ยินเสียงอยู่ จักมีมาตั้งทางใดบุ พามาเบิ่งไอ้ต้นบักยมฝรั่งข่อยพี่น้อง กูดเบอร์รี่กำลังจ่อดอกกำลังจ่อดอกจ่อดอกพี่น้องมื้อนี้ปีนี้ต้นใหญ่กว่าเก่าอยู่น้อยหนึ่งเอาพี่น้องมาจบวิดีโอท่านผู้ชมก่อนเมื่อเมื่อวานนี่เมื่อวานนี่ข่อยก็พากันเด็กน้อยข่อยพาเจสสิก้าไปซื้ออิหยังล่ะคืออันว่าอันอาหารไทยนะพี่น้องเพราะว่าช่วงนี้ก็อ่าของมันเบิดเนาะไอ้ข้าวหมดข้อยก็เลยพากันไปซื้อข้าวนะพี่น้องก็เลยถ่ายวิดีโอตอนเด็กน้อยแย่งขนมกันกินเนาะก็เป็นบรรยากาศยามมื้อแลงหลังจากมาแต่อันหลังจากมาแต่ซื้อของนั่นล่ะพี่น้องข้อยก็เลยเมื่อยพี่น้องมันยังมีอาการไม่อาการไม่เมื่อยอยู่ข้อยก็เลยบ่ได้เฮ็ดวิดีโอหลายเนาะข้อยก็เลยถ่ายบรรยากาศให้เบิ่งไอ้ไอ้ยามมื้อแลงอะนะบรรยากาศยามมื้อแลงให้เบิ่งสินะพี่น้องมื้อนี้อ่ามันบ่ทันฮอดสิบนาทีข้อยก็เลยมาถ่ายจบวิดีโอให้ท่านผู้ชมเบิ่งเนาะดอกไม้ก็งามๆพี่น้องแต่ว่าอากาศมันก็บ่เป็นใจปานใดเนาะดอกอันนี้ก็งามเนาะบรรยากาศมื้อนี้ก็จั่งซี้ล่ะพี่น้องตามที่เห็นก็ยังหนาวๆเย็นๆอยู่ดอกคลิปนี้ก็ส่ำนี้ล่ะพี่น้องเจอกันคลิปหน้ามีหยังดีๆสวยๆงามๆเดี๋ยวสิมาเว้าให้ฟังเนาะค่ะเนาะสวัสดีค่ะ